สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูการเข้าค่ายลูกเสือกันครับ นี่คือการก่อไฟนะครับ มีกันหลายรูปแบบเลย ติดบ้างไม่ติดบ้างเฮฮาปาร์ตี้ครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือการหุงข้าวนะครับ ไม่ใช่ต้มข้าวต้มนะครับ ต้องดูกันดีๆหน่อย ไม่มั่นใจก็ซื้ออั้งโล่กันมาเลยครับ ไหนๆก็ก่อไฟไม่ติดแล้ว คราวนี้สุกแน่ มาดูการทำกับข้าวครับ อาหารหลักก็ผัดผักบุ้งครับ และที่มีทุกหมู่ก็คือไข่เจียวนั่นเอง แต่การเข้าค่ายลูกเสือมีสิ่งหนึ่งที่ห้ามทำครับ ฟังดูดีๆครับ ห้ามทำอะไร
อ่าหมู่ไหนที่พาไข่มดแดงมาอย่าปรุงให้หมดนะเหลือไว้ครูมั่งเหลือไว้ครูมั่ง